ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจักได้เห็นรูปดังนี้ พระองค์ทรงประกาศธรรม โดยอนิอเนกปริยายอย่างนี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระองค์ทรงจำข้าพเจ้าว่า เป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สาธุ
กับขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
เราก็ นะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วย คำพระศาสดากันเนาะ ด้วยการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมด้วยการมาประกาศตน นะ ศรัทธาใน ผู้ที่เลิศคณะที่เลิศธรรมะที่เลิศนะ วิบากอันเลิศย่อมเกิดแก่พวกเราทุกๆคนนะ ก็สุดท้ายขออนุโมทนาที่พวกเราได้มากระทำบุญกริยา นะไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนานะก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ ให้พวกเราได้ความเป็นโสดาบัน สำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ